เมื่อ2 ปีที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสไปดูงานในเรื่องของนิวเคลียร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน รัฐวิสาหกิจด้านไฟฟ้า สหพันธ์องค์กรผู้บริโภค นักวิชาการ สส NGO ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม
And all the power for that plant,
เจ้าหน้าที่ นิวเคลียร์ของ Energy Northwest
we're under contract to buy.
ในรัฐวอชิงตัน
Seattle supplies
อธิบายให้คณะจากประเทศไทย
power.
ฟังถึงการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เจ้าหน้าที่รายนี้บอ กว่าปัญหานิวเคลียร์ที่เขา
All air cooled.
พบก็คือ
This is fuel that's been out of reactor for
จะจัดการอย่างไรกับแท่งเชื้อเพลิง ที่ใช้แล้ว
Here that store our spent fuel.
จากสำนักงานใหญ่ของ Energy Northwest เราได้เดินทางผ่านสถานที่ที่เคยเป็นสถานที่วิจัยและผลิตอาวุธนิวเคลียร์ 1 ใน 2 แห่งของอเมริกามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่เห็นเป็นโดมสีขาวก็คือสถานีวิจัยนิวเคลียร์ไอโซโทปซึ่งตอนนี้ได้ปิดตัวลงแล้วดิฉันมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นดงนิวเคลียร์ของอเมริกาก็ว่าได้ค่ะ เพราะที่นี่เป็นพื้นที่1 ใน 2 แห่งของประเทศอเมริกาที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อวิจัยและผลิตอาวุธนิวเคลียร์มาตั้งแต่ปี 1940 ค่ะ ปัจจุบันที่นี่ยังมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ยังเดินเครื่องอยู่นะคะ ที่เห็นเป็นควันอยู่ด้านหลังค่ะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Columbia Generating Station ของ Energy Northwest ถือเป็นโรงไฟฟ้าเพียงโรงเดียวในย่านตะวันตกเฉียงเหนือของแปซิฟิก อันประกอบด้วยรัฐไอดาโฮ วอชิงตัน โอเรกอน ที่ยังคงเดินเครื่องอยู่ ปัจจุบันมีคนงานกว่า 1,000 คน ที่เห็นไกลๆเป็นแท่งสีเทาข้างๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็คือ แท่งเชื้อเพลิงที่ใช้แล้ว ซึ่งมีอยู่ถึง 27 แท่งที่รอคอยการจัดเก็บจากรัฐบาลกลางมา 10 ปีแล้ว ทั้งนี้เพราะในอเมริกา รัฐบาลกลางเป็นเจ้าของกากนิวเคลียร์ด้วยเหตุผลที่ว่า กลัวการลักลอบนำไปผลิตอาวุธ และในเรื่องของความปลอดภัย แต่รัฐบาลกลางก็ไม่สามารถหาที่จัดเก็บกากนิวเคลียร์เหล่านี้ได้ เพราะไม่ว่าจะเอาไปเก็บที่ไหนก็จะได้รับการต่อต้านจากประชาชนในรัฐนั้นๆ ดังนั้นโรงงานจึงต้องสร้างแท่งจัดเก็บไว้ข้างๆโรงงาน และนี่ก็คือปัญหาเรื่องกากนิวเคลียร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังคงไม่มีคำตอบ ชื่นชมสง่าราศีกรีเซนจากกลุ่มพลังไทย เป็นองค์กรที่ดำเนินการจัดการดูงานในครั้งนี้ สิ่งที่เป็นห่วงในเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยพูดถึงความยั่งยืนแล้วก็ตั้งแต่ตัวเองมีลูกเนี่ยก็เป็นห่วงลูก
ก็เห็นกองเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วตั้งอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จะมีกี่แท่งที่จะต้องตั้งไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะหาที่ที่กักเก็บได้เป็นเวลานับพันนับหมื่นนับแสนปีเนี่ย นึกไม่ออกเหมือนกันว่าประเทศไทยจะไปเก็บไว้ตรงไหนเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเล็กแล้วเราจะคงจะไปฝากไว้กับที่อเมริกาคงยากแล้วถ้าเกิดจะเอาเชื้อเพลิงไป แปรรูปจัดการใหม่เพื่อที่จะมาผลิตเป็นเชื้อเพลิงใช้ใหม่อันนั้นก็มีความเสี่ยงมหาศาลกับการก่อการร้ายเอานำลักลอบไปผลิตอาวุธในฐานะที่มีลูกเล็กก็ยังรู้สึกเป็นห่วงนะคะว่า โอเคนี่อาจจะเป็นทางเลือกนึงแต่ว่า มันเป็นทางเลือกที่เราควรจะเลือกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเลือกทางนี้เนี่ยมันก็จะตามมาพร้อมกับความเสี่ยงแล้วก็พร้อมกับปัญหาที่เราจะฝากไว้กับชนรุ่นหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเชื้อเพลิงนะคะแต่พูดในฐานะแม่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ดงนิวเคลียร์ที่รัฐวอชิงตันเท่านั้นที่มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บกากนิวเคลียร์ที่รัฐอื่นๆเช่นที่รัฐโอเรกอนก็มีปัญหานี้เช่นกันอย่างเช่นกรณีของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โทรเจน นี่คือสภาพของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โทรเจนซึ่งถูกระเบิดไปในปี 1999 ค่ะถึงแม้ว่าเจ้าของจะมีการระเบิดโรงไฟฟ้านี้ไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะขายใบอนุญาตนั่นคือจะต้องถือใบอนุญาตอยู่ทั้งนี้เพราะว่ารัฐบาลกลางยังไม่สามารถจัดการกับซากของแท่งเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วได้ค่ะ ไม่ใช่แค่ปัญหาการจัดการกับกากนิวเคลียร์ไม่ได้เท่านั้นแต่งบประมาณการก่อสร้างที่บานปลายก็เป็นปัญหาสำคัญของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หนึ่งในนั้นก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แซสซอบ
We started the transformation of the park.
ชายผู้ นี้เป็นอดีตนิวเคลียร์โอ
And so we are a local government agency.
เปอเรเตอร์ในเรือดำน้ำ ที่ปัจจุบันกลายมาเป็นไกด์นำเที่ยวหลังจากที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แซสซอบต้องล้มเลิกการก่อสร้างไป
We decided we would close the place down.
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แซสซอบในรัฐวอชิงตันนี้เริ่มก่อสร้างในปี 2520 ยุติการก่อสร้างในปี 2537 เนื่องจากงบประมาณก่อสร้างที่บานปลายเฉพาะแค่โรงไฟฟ้าแซสซอบหมายเลข 5 โรงเดียวจากเดิมกำหนดงบก่อสร้างไว้ 4,000 ล้านดอลลาร์เมื่อสร้างจริงงบประมาณกลับเพิ่มเป็น 6 เท่าตัวหรือ 24,000 ล้านดอลลาร์แต่ก็สร้างไม่เสร็จ เมื่อยุติโครงการไปรัฐบาลท้องถิ่นของที่นี่ตัดสินใจเปลี่ยนการลงทุนให้เป็นประโยชน์โดยเปิดให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และที่ที่คนจะเที่ยวเมื่อมาถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่บัดนี้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คืออาคารลดอุณหภูมิหรือ Cooling Tower ดิฉันอยู่ในอาคารลดอุณหภูมิหรือที่เรียกว่า Cooling Tower ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แซสอบค่ะที่เห็นด้านโน้นก็คืออาคารที่จะเป็นส่วนของเตาปฏิกรณ์ที่จะมีการใส่แท่งเชื้อเพลิงลงไปการที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แซสอบนี้ประสบปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็มีการหยุดก่อสร้างลงไปทำให้ผู้คนได้เข้ามาเที่ยวชมที่นี่ได้ค่ะ และอีกอาคารหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องเข้าไปก็คืออาคารเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
นี่คือวางบนหินก้อนเดียว เวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย มันจะได้ไม่โคลงเคลงนะจ๊ะ มันจะได้แบบไปทั้งอันไง จะได้ยังมีหินคอยรองรับน้ำหนักของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งอันอยู่
เมื่อประชาชนในรัฐทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของย่านแปซิฟิกของสหรัฐอย่างโอเรกอนและวอชิงตันไม่ต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนื่องจากปัญหาเรื่องการจัดเก็บกากของเสียและงบประมาณก่อสร้างที่บานปลาย อะไรเล่าที่เป็นทางออกในการใช้ไฟของพวกเขา วันนี้ดิฉันและคณะได้เดินทางออกจากซีแอตเทิลไปทางทิศตะวันออกของรัฐวอชิงตันเพื่อไปดูทางเลือกในการใช้พลังงานของคนที่นี่ ใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงก็มาถึงสถานที่ที่เรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือกสำหรับวันนี้และอนาคต
Building wind has become popular in Washington and Oregon, in part because we cannot build more hydropower here. Most of the state is still powered by hydropower, but we can't build any more hydropower for environmental reasons. And gas is expensive, and coal is also problematic from an environmental perspective. And after there haven't been any nuclear power plants built here in a long time either. So wind is one of the options that the utilities are looking for to get new generation.
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือฟาร์มกังหันลม Wild Horse ฟาร์มกังหันลม Wild Horse เป็นของบริษัทพูเจซาวซึ่งเป็นผู้นำด้านการใช้พลังงานหมุนเวียนในแถบนี้ ฟาร์มตั้งอยู่บนพื้นที่ 30,000 ไร่ เริ่มก่อสร้างในปี 2548 ใช้เงินลงทุนราว 13,000 ล้านบาท ปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ 229 เมกะวัตต์ ฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านี้มีกำลังการผลิต 229 เมกะวัตต์ค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่ามากกว่าเขื่อนปากมูลของบ้านเรา 2 เท่าตัว ลักษณะสภาพที่เห็นเสาที่เป็นกังหันลมนี้ก็จะมีความสูงเทียบเท่ากับเทพีสันติภาพค่ะ โดยจะใช้ทั้งหมด 127 ต้นค่ะ เสากังหันลมขนาด 10 คนโอบนี้สูงประมาณต้นละ 90-100 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางของปีกประมาณ 80 เมตร แต่ละต้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 1.8 เมกะวัตต์ ในขณะที่แผงโซลาร์เซลล์ที่เห็นอยู่นี้จำเป็นต้องมีไว้เผื่อในกรณีที่ไม่มีลม
ที่เราเห็นเนี่ยคือ Solar Energy นะฮะ สาเหตุที่เขาต้องติดตั้งอันนี้ก็เพราะว่า กังหันลมฟาร์มที่นี่เนี่ยนะฮะมันอาจจะเกิดปัญหาว่าบางครั้งลมมันแรงมันต่ำเนี่ยเมื่อแรงมันต่ำเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้กำลังผลิตไฟฟ้าที่ได้เนี่ยมันลดลง เขาก็เลยเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปเสริมเพื่อที่จะให้ได้กระแสไฟฟ้าที่มันคงตัว มันก็ทำให้ในเวลาที่ลมปกติไม่มีปัญหาเนี่ยตัวนี้ก็ได้เป็นไฟฟ้าเพิ่มด้วยเข้าไป ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากไอ้โซล่าจะตรงเข้าไปในระบบเดียวกับของกังหันเลย เราจะเห็นเวลาเรามาที่นี่เนี่ย เราพบว่าเขามีการปรับปรุงไอ้ตัวเทคโนโลยีกับปัญหาเก่าๆ เช่นในอดีตเนี่ยตัวกังหันลมเนี่ย มันเคยเกิดปัญหาเรื่องเสียงดัง หรือเรื่องนกบินมาแล้วถูก
บินเข้า
เทคโนโลยีอันนี้แก้ปัญหานั้นได้หมดแล้ว
ยังไงอะคะ
นะฮะ ก็คือว่าในขณะนี้เนี่ย ความเร็วของกังหันลมนะเราจะเห็นว่ามันเร็วในระดับที่สม่ำเสมอ ไม่ว่าลมจะแรงเพิ่มขึ้นก็ตาม
ค่ะ คือถ้าลมแรงมากกว่านี้กังหันลมที่เราเห็นก็จะหมุนประมาณแค่นี้
ก็จะขนาดนี้ แต่ว่าเขามีตัวเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้กำลังผลิตไฟ เพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากลมแรงนะฮะตัวนี้ก็เลยทำให้ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่นกบินผ่านไปได้โดยไม่ถูกตีตาย
คำถามเรื่องการทำฟาร์มกังหันลมหรือการใช้พลังงานจากลมที่ดิฉันเคยได้ยินบ่อยๆที่เมืองไทยมีหลายคำถาม ทั้งคำถามที่ว่าเรามีพื้นที่เพียงพอหรือไม่ เมืองไทยมีลมแรงพอที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่า และพลังงานลมมีต้นทุนการผลิตที่สูงไม่ใช่หรือ
Wind farm เนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกับกิจกรรมอย่างอื่นได้ ถ้าเราดูเนี่ยมันไม่ได้รบกวน สภาพแวดล้อมอะไรมาก เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าไอ้การลงทุนผลิตไอ้กังหันลมเนี่ยมันต้นทุนสูง แต่เรามาที่นี่คราวนี้เราพบว่าจริงมันไม่จริง นะเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆมันถูกกว่าการลงทุนวิธีอื่นด้วยซ้ำไปนะฮะ คือ เขาบอกว่า มันเป็นทางเลือกซึ่งในขณะนี้คือ ถูกที่สุดสำหรับที่นี่
เจ้าหน้าที่ของบริษัทพูเจซาวเล่าให้ฟังว่าข้อท้าทายในการทำฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิต กระแสไฟฟ้า
We would put down that we wanted 1,000 megawatts of new power, send it out to all the developers and the folks.
ของที่นี่แตกต่างไป จากข้อท้าทาย ที่เกิดขึ้นที่เมือง ไทย
These turbines with a blade fully extended is 45.
เขาบอกว่า ข้อท้าทายของที่นี่คือ
We could fit it right in the middle.
ชาวบ้านไม่อยากให้มีฟาร์มกังหันลมอยู่ใกล้
The wingspan of the blade is
บ้านเพราะพวกเขามองว่ามันน่าเกลียดที่มีกังหันมาตั้ง ปัจจุบันฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอย่าง White Horse นี้เกิดขึ้นมากในรัฐวอชิงตัน โดยที่รัฐวอชิงตันได้ตั้งเป้าหมายว่าในอีก 12 ปีข้างหน้า รัฐนี้จะใช้พลังงานหมุนเวียนให้ได้ถึง 15% ซึ่งก็เชื่อว่าน่าที่จะสำเร็จตามเป้าหมายที่ทางรัฐนี้ได้ตั้งไว้ เพราะในขณะที่เรานั่งรถไปตามถนน เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีรถบรรทุกเสากังหันลมวิ่งผ่านเราไปอยู่เสมอๆ การปฏิเสธไม่เอานิวเคลียร์รวมทั้งแนวโน้มที่นำไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างพลังงานลมอย่างกว้างขวางในรัฐฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอย่างวอชิงตันและโอเรกอนนำมาสู่คำถามว่าจะจัดการอย่างไรกับฐานการใช้พลังงานดั้งเดิมของที่นี่
เรากำลังเดินทางผ่านแม่น้ำโคลัมเบีย ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดา แล้วไหลลงมาทางรัฐโอเรกอน และรัฐวอชิงตันของอเมริกาค่ะ ความสำคัญของแม่น้ำสายนี้นอกจากจะเป็นแม่น้ำสายใหญ่แล้ว แม่น้ำสายนี้ยังมีเขื่อนที่กั้นแม่น้ำมากถึง 61 เขื่อนด้วยกัน รวมทั้งเขื่อนบอนเนวิลที่เรากำลังเดินทางไปด้วยค่ะ
แม่น้ำสายใหญ่สายนี้เป็นฐานการผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับผู้คนที่นี่มาช้านาน
And the fish ladders. Fish ladders are like a watery stairway that the salmon climb to get from here to here. So even
ที่บริเวณชั้นหนึ่งของที่ทำการเขื่อนบอนเนวิล นักท่องเที่ยวต่างเข้ามายังจุดที่เรียกว่า A View into the Fish Ladder เพื่อดูจุดที่ปลาแซลมอนจะกระโดดข้ามบันไดปลาโจร เมื่อได้ยินคำว่าบันไดปลาโจร หลายคนอาจจะนึกถึงเขื่อนปากมูลในบ้านเรา
คุณชื่นชมคะเวลาเราพูดถึงอย่างเงี้ย มันจะนึกถึงบันไดปลาโจรของเขื่อนปากมูลนะคะ มันต่างกันยังไงคะ มันเหมือนหรือเปล่า
ในการสร้างอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าพฤติกรรมปลานี่ไม่เหมือนกันเลยอะค่ะคือปลาแซลมอนเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัว ที่ จะว่ายน้ำขึ้นทวนกระแสน้ำขึ้นน้ำตกนะคะ
ทวนกระแสน้ำค่ะ
นี่ก็คือออกแบบไว้สำหรับปลา
แซลมอน
แซลมอน
โดยเฉพาะ
เดิมทีมันจะไม่มีตัวนี้นี่มันเป็นอะไรที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาเพิ่มเพื่อที่จะ ให้ลูกปลาที่เป็นตัวอ่อน ว่ายน้ำลงมากับสู่ทะเล เดิมทีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีสร้างอย่างเงี้ยปลาเนี่ยมันจะต้องบางส่วนเนี่ยมันจะเข้าที่กังหัน
ค่ะ ค่ะ
ปั่นไฟ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ปลาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะเสียชีวิตนะคะจากการโดนปั่น
ก็จะตายไป
หรือว่าผ่านลงมาทาง
ค่ะ
spillway ก็คือฝายน้ำล้น อันนั้นเนี่ยก็โอกาสในการเสียชีวิตก็มีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างบายพาสอันใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกปลาเนี่ยสามารถที่จะลงมาจากเหนือบนสันเขื่อน ลงมายังข้างล่างเขื่อนเนี่ยได้โดยไม่เสียชีวิตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับลูกปลา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปลาตัวโตๆแล้วคะ มันก็จะกระโดด
ปลาโตๆก็จะใช้ภาพนี้
เหมือน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือปลาก็จะว่ายน้ำเป็นขั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีความต่างระดับของเขื่อนถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเขาต้องมาจากล่างเขื่อนขึ้นไปยังเหนือเขื่อนได้เนี่ยดังนั้นก็คือไอ้บันไดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าให้ปลามันกระโดดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นขึ้นไปเพื่อที่จะ ไปเหนือเขื่อนได้โดยไม่ต้องผ่าน ไม่งั้นอย่างนั้นเขาก็จะผ่านไม่ได้อะค่ะถ้ามันไม่มีช่องทางนี้ให้เขาผ่าน
คำว่าบันไดปลาโจรนั้นไม่ใช่หมายความว่าจะให้ปลาแซลมอนเนี่ยกระโจนข้ามมาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็ยังมีการเปิดช่องให้ปลาเนี่ยลอดมาได้ค่ะหมายความว่าปลาตัวไหนที่กระโดดไม่ได้ก็จะลอดเข้ามาเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เขื่อนบอนเนวิลเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำใช้น้ำจากแม่น้ำโคลัมเบียมาปั่นเป็นกระแสไฟฟ้า ก่อสร้างในปีพ.ศ. 2475 กำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ 1,000 เมกะวัตต์ เป้าหมายเดิมของการสร้างเขื่อนบอนเนวิลก็คือเพื่อการเดินเรือและผลิตกระแสไฟฟ้า จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเขื่อนบอนเนวิลก็คือในปีพ.ศ. 2516 รัฐบาลได้ผ่านกฎหมายที่ว่าด้วยการปกป้องคุ้มครองสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งก็รวมถึงปลาแซลมอนด้วยทำให้เขื่อนต้องมีการปรับตัวเพื่อหันมาทำการอนุรักษ์ปลาแซลมอนซึ่งกำลังใกล้จะสูญพันธุ์ วิธีการที่เขื่อนนำมาใช้ในช่วงแรกๆก็คือการปล่อยน้ำผ่านฝายน้ำล้นแต่เขื่อนก็เสียรายได้เพราะไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ต่อมาจึงได้มีการเปลี่ยนใบพัดอย่างที่เห็นโดยมีการสร้างบายพาสให้ปลาผ่านไปได้
นี่คือแบบเก่า
แบบเก่าที่มันไปฆ่าปลาเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันจะตีให้มีพื้นที่หน้าตัดในการตีปลาได้เยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นแบนดังนั้น
แบบจำลองอะเนาะ
อันนี้จะดีมากกว่าสำหรับปลา
อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมคะแบบโบราณเนี่ย
อันนี้แบบเก่าใช่
ค่ะอ๋อมันเหมือนมันมีใบเหมือน
เหมือน ใบพัด
ใบพัดมาตีนะคะ
ใช่ก็คือสมมติปลาลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะมันก็
ปุ๊บมันก็จะโอกาสจะตีได้มากกว่า
ชนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่คือคนที่นี่เนี่ยเขาเดิมทีเขาสร้างเขื่อนเพื่อการเดินเรือแล้วก็เพื่อพลังงานเป็นหลักใช่ไหมคะแต่พอหลังเนี่ยพอมันเกิดผลกระทบต่อประชากรปลาเนี่ยเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการดำเนินงานแล้วก็ โครงสร้างอะไรต่างๆเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของคนที่นี่อะค่ะของคนท้องถิ่นดังนั้นเนี่ยเขาบอกเลยอะค่ะว่าเนี่ยเขาทำอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการลดประสิทธิภาพในการผลิตไฟแต่อันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยวัตถุประสงค์อันดับหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะ อนุรักษ์ปลาแซลมอนคนในท้องที่เนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมในการกำหนดว่า เนี่ยเขาก็ต้องการพลังงานใช้เหมือนกันแต่ว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะปรับปรุงให้มันอยู่ร่วมกันได้เรายังได้พลังงาน
พูดถึง
ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะให้เห็นว่ามีประชากรปลาแซลมอนเนี่ยที่ยังสามารถที่จะ ผ่านเดินทางผ่านเขื่อนหรือเดินทางลงเขื่อนเนี่ยมาเพื่อวางไข่หรือมาเพื่อว่ายน้ำออกสู่ทะเล
แล้วคุณชมว่ามันมีบทเรียนไหมคะที่เราเอาไปใช้กับประเทศเราได้ไหมคะ
ก็อย่างน้อยบทเรียนก็คือว่า เขื่อนนะคะเทคโนโลยีจริงๆมันคือรับใช้คนดังนั้นคนต้องการอะไร เนี่ยจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อที่จะรับใช้คนได้อะค่ะดังนั้นไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบหนึ่งถ้า วัตถุประสงค์เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีก็สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันมาตอบสนองต่อความต้องการที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้
The second powerhouse,
แน่นอนว่าการปรับตัวของเขื่อน
was built in 1982,
ย่อมส่งผลให้
and not the second one, which was completed in 1993.
กำลังผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าหน้าที่รายนี้บอกว่า นอกจากจะเป็นการถูกบังคับด้วยกฎหมายแล้ว กระแสสังคมก็เป็นตัวผลักดันที่ทำให้เขื่อนเก่าแก่ใหญ่โตอย่างบอนเนวิลต้องปรับตัวด้วยเช่นกัน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเขื่อนเองนั่นแหละที่จะอยู่ไม่ได้